ผมชื่อหานนะครับ แต่ผมไม่ใช่คน กาฬสินธุ์นะครับ ผมเป็นคนโคราชผมมา อยู่ที่กาฬสินธุ์
อ๋อไม่เป็นเคย
ใช่ ก็ไม่รู้ยังไงไปทำงานแล้วเจอกัน แล้วมาเป็นเคยอยู่ที่นี่ก็รู้จักคนเยอะก็เลยได้รู้จักแถวเนี้ย
เห็นบอกว่าที่ผ่านมานี้
สถานที่มาอยู่เนี่ย
หลงทางไปใช่ไหม
ใช่
แล้วคิดจะกลับตัวเหรอ
ก็คิดว่าขนาดนั้นแหละ
ใจแข็งกี่เปอร์เซ็นต์
99.99
โอ้โห 99.99 ถือว่าแข็งแรงมาก เข้ามาสัมผัสกับมันนานหรือยัง
ประมาณ7 ปี
โอ้7 ปีนี้กินกระดูกแล้วมั้ง
ก็น่าจะขนาดนั้นแหละ
โอ้โห7 ปี
เคยได้ประมาณ3 เดือนแล้วก็ไม่ไหวก็กลับมาเหมือนเดิมเพราะว่ามีโรครุมเร้ามีคน มารุมเร้าในสมอง
อืม
ทำให้ตัวเองแบบยังไงล่ะคิดมาก เลยหาทางออกโดยกินอันเนี้ย
อืม
เพื่อว่าจะคิดว่ามันจะเป็นทางออกที่ดีอะ
อืม
แต่คิดไปคิดมาแล้วมันก็ไม่ใช่อะ ก็เลย ยอมแพ้ก็ซะให้ ใบปริญญาเขา
อืม
อันนี้ก็ยอมแพ้ว่ามันสู้ไม่ได้ แต่เรานี่บอกว่า10 ปีกว่าแล้ว ยังไม่ได้กินไม่ได้แตะเลย
แล้วตรงจุดเป็นจุด คือโอเคละ มีคนห้ามมีคนปรามมีคนอิหยังต่างๆนานาที่ผ่านมาคือบ่แคร์
บอกแค่
บัดนี้เป็นจุดหยังที่ไปรู้สึกว่าบ่ได้ละเจ้าของต้องกลับเนื้อกลับตัวนี่
มันเป็นอาการแบบไม่ได้บอกว่าคนทุกคนต้องมาเป็นแบบผมแต่ผมบอกเลยว่า
อืม
สำหรับตัวผมนี่ มันอาจจะเป็นอะไรที่มันบอก ไม่รู้จะเชื่อหรือไม่เชื่อนะ
อืม
ผมก็มีหลาน คนหนึ่งเขาเกิดมาเขาก็ยังเล็กๆเกิดเขามาเห็นผมเป็นคนแบบนี้ เขาจะทำตามผมผมจะว่าเขายังไงล่ะผมจะดุจะด่าเขาได้ไหม
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวก่อน ลูกกี่คนตอนเนี้ย
ลูก2 คน
อ๋อลูกสองคนแต่ตอนมีลูกก็ไม่ได้ทำให้คิดได้
ก็ ไม่ได้ทำให้คิดได้ ก็ยังเป็นคนเร่ร่อนไปงั้นแหละแต่ละคืนแต่ละวัน
หลานนี่คือจุดเปลี่ยนเลยนะ
จุดเปลี่ยนตัว ที่ว่าจะ กินมาหลานเป็นตัวจุดเปลี่ยนให้ได้
อืม ต้องไปดูหน้าหลานหน่อยแล้วว่าทำไมมันมีอิทธิพลต่อ
หลานน่ารักมาก
เป็นคุณปู่หรือคุณย่าเป็นคุณปู่
เป็นคุณปู่
ว่าเป็นคุณปู่เนาะ
ลุงพลก็เป็นคุณปู่
โอ้
คนนั่งพูดนี่ก็คุณปู่เหมือนกัน
แสดงว่าหลานเป็นจุดเปลี่ยน แล้วตอนนี้ถอยออกมาคิดให้คะแนนตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เอาสัก 8% ก่อนแล้วกัน เอา 8% นี่ความหมายว่า 80 ก็น่าจะได้นะแต่พูดถึงว่าเอา 8% นี่คือเป็นความหมายที่ว่าเต็ม10หรือไม่เต็มแค่นั้น
อ่า
อ๋อแค่เอาแค่ 8% ก่อน ถ้าว่าให้เต็ม10หรือจะไม่ให้นี่ก็อยู่ที่แฟนๆจะให้หรือไม่ให้แค่นั้น
<laughs>
ให้กำลังใจ